เพื่อให้เข้าใจว่าเครื่องมือนี้มันคืออะไรนะครับอันนี้มันก็จะเป็น ชั่วโมงที่แล้วที่ผมสอนไว้ใช่ไหมฮะที่ว่าทำรูปบ้าน อยู่ประมาณอย่างนี้ สำหรับเครื่องมือตัวนี้นะฮะจะเป็นเครื่องมือชื่อคำว่า view นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าในเมื่อเราทำรูปบ้านมาหนึ่งหลังเนี่ยถ้าเราคลิกเป็นรูปบ้านตัวนี้มันก็จะเหมือนอย่างที่เราเขียนถูกไหมฮะ ก็จะเป็นมุมที่เรามองเห็น3ด้านนะฮะถ้าเป็นตรงนี้ก็คือหลังคาเห็นไหมครับเป็นตรงนี้ก็คือหน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นด้านข้างบ้านนะฮะนี่หลังบ้าน นี่ด้านข้างบ้านอีกข้างหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมุม ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค เมื่อเข้าใจกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับแรกนะครับให้เราคลิกรูปหน้าบ้านก่อนเพื่อให้ปรับภาพจาก 3D เป็น 2D นะครับ แกนก็เป็นแกนลักษณะแบบนี้ นะฮะหลังจากนั้นให้เราใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมเอามาคลิกตรงจุดกึ่งกลางนะครับคลิกค้างลากขึ้นมาให้มันเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้
นี่ตอนนี้เราจะทำแจกันนะฮะตอนนี้เราจะทำแจกันนะฮะ
นักศึกษาทำได้ไหม ได้ครับ
ต้องไปที่รูปซีนนะฮะตัว slate เมื่อกี้นะฮะแล้วก็คลิกรูปหน้าบ้าน เป็นรูปหน้าบ้านนะฮะ
ต่อมาแล้วก็จัดภาพของเรานะครับใช้รูปมือนะครับไว้กลางจอขยายพอประมาณนะฮะ
รูปมือจะอยู่ตรง orbit นะฮะ orbit กดซ้ายค้างไว้นะฮะจะมี orbit รูปมือคือการ pan นะฮะโอเคครับ
ลักษณะนี้นะครับมันก็เหมือนเรามีกระดาษ A4 อยู่ใบหนึ่งให้นักศึกษาคิดตามนะครับเหมือนเรามีกระดาษ A4 อยู่ใบหนึ่งตอนนี้เราจะมาวาดรูปแจกันนะครับการวาดรูปแจกันของเราเนี่ยจะวาดเพียงแค่ครึ่งใบนะฮะครึ่งใบ วิธีวาดนะครับ ก็ใช้เครื่องมือ
Arc จะอยู่ล่าง pencil นะฮะอยู่ล่างดินสอฮะอันที่สองนะให้ใช้ two point arc เอา mouse over นะฮะมันจะเป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับ พอกดปุ๊บเป็นรูปดินสอใช่ไหมอาจารย์
ใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นเครื่องมือสร้างเส้นโค้งนะครับอันดับแรกนะครับสมมุติว่าผมต้องการวาดแจกันเนี่ยผมวาดจากฐานขึ้นมาข้างบนนะครับเราจะวาดเพียงแค่ครึ่งใบนะครับ คลิกจุดที่1นะครับคลิกจุดที่1ลากขึ้นมา คลิกจุดที่2นะครับคลิกจุดที่2นะฮะแล้วก็เอาเมาส์มาไว้บริเวณกึ่งกลางนะครับเราสามารถปรับช่วงคอดของแจกันได้นะครับสมมติว่าผมต้องการให้แจกันเอวคอดอยู่ประมาณขนาดนี้เนี่ย ประมาณขนาดนี้แล้วก็คลิกปุ๊บมันก็จะหยุดเห็นไหมฮะแล้วก็จะมาเริ่มจุดนี้นะครับขึ้นมาข้างบนอีกทีหนึ่ง อย่างนี้นะฮะแล้วก็ปรับความอ้วนของตัวแจกันได้นะครับคลิกมันก็จะหยุดนะครับต่อมาผมจะทำปากแจกันก็คลิกเริ่มนะฮะคลิกเริ่มตรงปลายเส้นนะฮะคลิกเริ่มตรงปลายเส้นมาอยู่ขนาดนี้ ปลายแจกัน ประมาณขนาดนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ใช้เครื่องมือดินสอเส้นตรงธรรมดานะฮะ ดึงขึ้นมาตรงๆธรรมดาลักษณะแบบนี้ นะฮะหรือว่าใครจะเอาโค้งก็ได้ครับโค้งก็ใช้เครื่องมือตัวเดิมเนี่ยให้มันอ้วนออกมาอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าผมใช้โค้งแล้วกันเหมือนเดิมนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นี่คือแจกันครึ่งใบนะฮะแต่ผมแนะนำให้เอาจริงจากจุดนี้เป็นหลักนะครับจุด center point ตรงนี้ครับเป็นหลัก
นะฮะ ให้มองว่าจะตอนนี้นะถ้าใครมองเห็นภาพนะจะเห็นว่า
นี่คือจุดศูนย์กลางฮะ
ครับว่าแจกันของเราเราจะใช้ ครึ่งของฝั่งซ้ายของที่วาด นะฝั่งซ้ายที่เราวาดจะกลายเป็นแจกัน นะครับโดยใช้แกนตั้งอย่างที่อาจารย์นิดบอกนะฮะเป็นหลักในการหมุนเดี๋ยวมันต้องหมุนฮะเดี๋ยวจะหมุนแผ่นนี้ให้กลายเป็นวงกลม
ใช่
แล้วมันจะกลายเป็นแจกัน ดังนั้นเราต้องจินตนาการว่าจากแกนกลางมาฝั่งขวาเนี่ยตอนนี้ผมเห็นแล้วแจกันอาจารย์นิดนี่มันจะ ล่างๆนี่มันจะกว้างแล้วมันก็สอบเข้าไปนิดนึงแล้วก็บวมออกมาตรงยอดใกล้ๆใกล้ๆยอดแล้วก็คอดเข้าไปตรงปลายๆแล้วก็บานออกมานะฮะประมาณนี้
นะฮะต่อมาเลยนะครับต่อมาให้เราใช้ยางลบครับเครื่องมือยางลบมาลบส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งไปอย่างนี้นะฮะ เส้นอันนี้ก็ลบด้วยเห็นไหมฮะให้เหลือแต่แจกันครึ่งใบลักษณะแบบนี้
ถ้าใครลบแล้วแจกันโดนลบไปด้วยแสดงว่าเส้นมันติดไม่สนิทต้องไปดูนะฮะพอตัดได้รูปนี้แล้วครับ
ให้เราใช้เครื่องมือ orbit นะฮะเครื่องมือ orbit ลองหมุนดูนะครับเราจะเห็นว่ามันจะเป็นแบนๆลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนเราตัดกระดาษมา ชิ้นหนึ่งลักษณะแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะลักษณะแบบนี้ ให้นักศึกษาปรับเอียงอยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นตอนนี้แจกันมันเป็นลักษณะแบนๆเนี่ยตอนนี้เราจะทำให้แจกันมันเป็นลักษณะกลมๆเหมือนแจกันที่เราเห็นโดยทั่วๆไปนะฮะวิธีการก็คือถ้าเราต้องการแจกันเป็นทรงกลมถ้าเราต้องการแจกันเป็นทรงกลมแล้วก็ไปที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมเปลี่ยนเป็นเครื่องมือกลมๆนะครับ เอามาคลิกจากจุดกึ่งกลางตรงนี้นะฮะมุมตรงนี้นะฮะคลิกค้างลากขึ้นมานะครับขนาดไหนก็ได้ครับตามใจเลยขนาดไหนก็ได้
ต้องอยู่แกนราบ
นะครับเส้นนี้เนี่ย นะเส้นนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกนะครับเส้นนี้ทำหน้าที่บอกให้ชิ้นงานชิ้นนี้มีหน้าตาลักษณะแบบไหนปรับมุมเอียงก่อนนะครับแล้วสร้างเครื่องมือกลมๆมาเริ่มจากจุดนี้เลยนะครับมาเริ่ม จากจุดนี้คลิกจุดนี้ค้างแล้วลากมันออกมาเลยนะครับขนาดไหนก็ได้นะครับ เพราะเส้นนี้จะเป็นแค่บอกให้แจกันรู้ว่าเราต้องการทรงไหน
นี่คือหน้าจอฝั่งออนไลน์นะครับซึ่งมีเครื่องมือเหมือนอาจารย์นิดเลยนะเมื่อกี้ถ้าเราวาดนะครับเมื่อกี้อาจารย์นิดแนะนำว่าไปที่ scene นะฮะก็คือรูป slate ตรงนี้นะฮะ กดรูป slate นะฮะแล้วก็กดรูปบ้านนะครับพอกดรูปบ้านปุ๊บเนี่ยมันจะ เอาแกนสีแดงมาเป็นแนวนอนนะฮะแกนสีฟ้าจะตั้งขึ้นมาแกนสีเขียวจะพุ่งเข้าหาตัวเรานะฮะก็ ไปเปลี่ยนเครื่องมือนะฮะเป็นเครื่องมือรูปมือที่ orbit นะฮะขยับมานะฮะขยับมานะประมาณนี้นะฮะให้แกนแดงยังเป็นแนวนอนอยู่จากนั้นวาดรูปสี่เหลี่ยมนะฮะ วาดรูปสี่เหลี่ยมก็ไปที่เครื่องมือ rectangular ฝั่งซ้ายนะฮะเครื่องมือ rectangular แล้วก็ ตรงแกนสีแดงให้วาดนะแล้วก็ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ จุดตัดมันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้น snap ขึ้นมาให้เลยนะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะฮะแล้วก็วาด ตามเส้นไปเลยนะฮะก็ใช้ arc ครับ arc อยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ
เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะครับเสริมนิดนึงสมมติถ้าเราสร้างวงกลมเนี่ยเจอปัญหาเหมือนหนูเมื่อกี้นะครับเราสามารถใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดนะครับเป็นตัวบังคับแกนได้นะครับว่าจะให้แกนมันคลิกฝั่งไหนเห็นไหมฮะเอาเมาส์ไปตรงนี้นะครับไปที่เส้นตอนนี้เป็นสีน้ำเงินเห็นไหมฮะ
ยังไม่ต้องคลิกยังไม่ต้องคลิกถูกไหมฮะ
ถ้าเรากด ยางฮะให้เรากดลูกศรเพื่อเป็นบังคับมันเห็นไหมฮะ มีสีเขียวสีแดง ฮะ สีน้ำเงินลักษณะแบบนี้ฮะแล้วก็บังคับให้มันเป็นสีน้ำเงินลักษณะแบบนี้ ฮะเกิด
จากนี้ฮะกดขึ้นลงหรือซ้ายขวาฮะกดตัวไหนฮะ
ได้ทั้งสี่ตัวเลยครับ
อ๋อได้ทั้งสี่ตัวเดี๋ยวมันหมุนมันเอง
แล้ว
โอเคเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินคือแกนน้ำเงินคือแกนตั้งนะฮะที่มันพุ่งขึ้นมาตามแกนกลาง
ฮะมันก็จะหมุนฮะ
นะฮะถ้าวาดสีน้ำเงินหมายว่ามันจะวาดภาพนี้ขวางแกนเลย ขวางแกนนอนกับแกนไปอย่างเงี้ยฮะ
ขั้นตอนก็คือให้เราใช้ ลูกศรสีดำนะครับลูกศรสีดำคลิกเลือกพื้นที่กลมๆของเราตรงนี้ นะครับเพื่อเป็นการบอกให้แจกันรู้ว่า แจกันต้องมีลักษณะตามกลมๆแบบนี้นะครับให้ใช้ลูกศรสีดำคลิกเลือกพื้นที่กลมๆก่อนนะครับหลังจากนั้นให้เราไปใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับที่มีชื่อคำว่า follow me
อยู่ตรง push pull นะฮะ push pull พอกดค้างไว้ซ้ายค้างไว้นะฮะมันก็จะ มีให้เลือก push pull แล้วก็ follow me คือตัวนี้ฮะเหมือนรูปโดนัทผ่าเสี้ยวนะฮะ
ให้เราไปใช้เครื่องมือ follow me นะครับคลิกไปที่รูปแจกันได้เลยครับ พอได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยให้เราใช้ยางลบฐานกลมๆออกนะครับเพราะฐานกลมๆที่เราสร้างขึ้นมาเพียงแค่เป็นไกด์ไลน์เฉยๆบอกทิศทางการหมุนของตัวแจกันเรานะฮะลักษณะแบบนี้ลบออก ให้เราเปลี่ยนเครื่องมือสี่เหลี่ยมเป็นเครื่องมือตัวนี้ฮะ
polygon นะฮะเอา polygon นะฮะ
โพลีกอนครับ
polygon นะฮะ
ของใครไม่เป็นขึ้นเส้นสีน้ำเงินก็ขยับเมาส์นิดนึงนะฮะมันก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงินขยับเมาส์นิดนึง นะฮะเนี่ย
กดที่ cursor ขึ้นลงซ้ายขวานะฮะปรับเป็น cursor สี
น้ำเงิน
น้ำเงินนะฮะให้ตัว target mouse มันเป็นสีน้ำเงินนะฮะ
หลังจากนั้นทำเหมือนเดิมครับใช้ลูกศรสีดำคลิกที่ฐานล่างนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือ
ก็จะเปลี่ยนตรง
follow me คลิกที่แกนแจกันครับ
เราก็จะได้ทรงด้านของแจกันเปลี่ยนไปนะฮะ
ต่อมานะครับก็จะเป็นเครื่องมือในการ Copy วัตถุ นะฮะ Copy วัตถุ วิธี Copy นะครับให้เราใช้ลูกศรสีดำเนี่ย ลากคลุมชิ้นงานเราทั้งหมดเลย ลากคลุมมันจะขึ้นเป็นสีฟ้าทั้งหมดสีฟ้าไข่ปลาทั้งหมดอย่างนี้เลยนะครับเครื่องมือต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ฮะชื่อว่า Move
รูปอยู่ทางซ้ายฮะ move เลยเป็นลูกศรขึ้นลงกากบาทฮะชี้ขึ้นชี้ลงชี้ซ้ายชี้ขวานะฮะ นี่คือ move นะฮะอันแรกเลยนะฮะอีกอันนึงมันจะเป็นrotate ยังไม่ได้ใช้นะเอา move ก่อนนะฮะ
เครื่องมือ move ก็คือเครื่องมือ เอาไว้เคลื่อนย้ายนะครับเราคลิกตรงไหนก็ได้ตรงบริเวณที่เป็นที่มันเป็นมุมนะฮะที่มันเป็นมุมตรงไหนก็ได้นะครับอย่างเช่น ผมใช้คลิกมุมเนี้ยคลิกค้างเราก็สามารถที่ขยับได้เห็นไหมฮะจะเคลื่อนย้ายไว้ตรงไหนก็ได้
แต่ต้องเลือกทั้งหมดก่อนถูกไหมฮะ
เรื่องทั้งหมดก่อน
ถ้าไม่เลือกทั้งหมดมันจะกลายเป็นว่า
นะฮะ จะโย
มันจะโยมันจะเหมือนว่าดึงฮะดึงจุดตรงนั้นยืดออกมาเลยนะ
แต่ว่าเรา move เสร็จแล้วร้อยปุ๊บเนี่ยถ้าเรา copy เนี่ยให้เราเอาเมาส์ไปไว้ตรงมุมไหนก็ได้นะครับมุมไหนก็ได้ แล้วให้เรากด Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับแล้วก็คลิก สามารถแยกร่างออกมาได้เลยนะฮะถ้าเราต้องการ copy อีกก็สามารถทำซ้ำนะฮะคุณเอาแจกกันกี่ใบก็ได้ลักษณะแบบนี้
Control คลิก Control คลิกลากออกมาเลยนะฮะ
มันจะมีเครื่องหมายบวกติดมานิดนึงเห็นไหม แล้วก็คลิกค้างลากมันออกมาได้เลย
ถ้าเป็นฝั่งออนไลน์นะครับ วิธีการก็คือเราเลือกก่อนใช่ไหมครับเราเลือกนะฮะเลือกสักชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวนะฮะเลือกนะครับ เลือกเสร็จปุ๊บแถบสว่างทั้งหมดแล้วนะฮะเราก็ไปที่ move to นะครับไป move to move to เนี่ยต้องให้จุดเขียวๆขึ้นก่อน end point กด Ctrl หนึ่งครั้ง นะฮะกด Ctrl หนึ่งครั้งแล้วก็จุดเขียวแล้วก็ลากมาเลยกดแล้วปล่อยเลยนะฮะ คือจุดเขียวขึ้นก่อนกด Ctrl หนึ่งครั้งแล้วก็ลากมันออกมาแค่นั้นเองฮะ โอเคนะฮะเลือกนะ ฮะแล้วก็
Ctrl C
Ctrl C Ctrl V ใช่ไหมCtrl V เนี่ยมันจะติดมือมาเลยอย่างนี้ฮะ Ctrl V ปุ๊บติดมือมาเลยแล้วก็เอาไปวาง ก็ได้เหมือนกัน
มันเป็นคีย์ลัด ได้เหมือนกันทีนี้เรามาทำโต๊ะเครื่องแป้งกันจากการผ่านละเรามาทำโต๊ะเครื่องแป้งกันนะฮะเหมือนเดิมครับไปที่รูปหน้าบ้านครับ คลิกรูปหน้าบ้านนะเปลี่ยนภาพจาก 2D ให้เป็น 3D ให้มองด้านเดียวนะฮะหน้าบ้านเหมือนเดิมครับสร้างสี่เหลี่ยมมา1อัน เริ่มจากจุดกึ่งกลางนะครับเริ่มจากจุดกึ่งกลางลากขึ้นมาเลย1อันหลังจากนั้นให้ใช้มือขยับมากลางจอกลิ้งเมาส์ปรับขนาดให้มันพอดีกับสายตานะฮะ โอเคเราจะมาทำโต๊ะเครื่องแป้งกันนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องจินตนาการก่อนนะครับถ้าใครจินตนาการไม่ออกก็วาดตามผมเลยก็ได้นะครับให้ใช้เครื่องมือดินสอนะฮะสมมติว่าผมจะวาดโต๊ะเครื่องแป้งมาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ ผมก็เปลี่ยนเครื่องมือเป็นเส้นโค้งเมื่อกี้นะฮะ เปลี่ยนเส้นมือเป็นเส้นโค้งสมมติว่าโต๊ะเครื่องแป้งผมจะเอาอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมคลิก ประมาณอย่างนี้ละกันครึ่งหนึ่งนะครับเหมือนเดิมครับใช้ยางลบลบเหมือนแจกันเมื่อกี้เป๊ะเลยเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ดินสอนะครับ ดินสอวาดเลยสมมติว่าตรงนี้คือส่วนที่มันจะเป็นโต๊ะเราก็วาดมันออกมานะครับในส่วนที่มันจะเป็นกระจก ในส่วนที่มันเป็นกระจกใช่ไหมฮะสมมติว่าผมเอากระจกทรงนี้ละกัน
เอาเป็นกระจก
จกทรงกลมประมาณอย่างนี้ละกันสมมติ
ทรงกลม ขาโต๊ะยังไม่ต้องพูดถึงนะฮะเอาตัวโต๊ะก่อน
ยังฮะ
ขาเดี๋ยวมาที่หลัง
ถ้าจะเป็นทรงเหลี่ยมทรงอะไรก็ตามใจเลย
ตอนนี้เราได้ภาพกระดาษ โต๊ะเครื่องแป้งฝั่งขวามาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องทำฝั่งซ้ายสมมาตร หรืออยากได้ทรงอื่นก็ไปที่ดินสอ
ครับ
ไปที่ลายนะแล้วลองวาดกระจกแล้วเดี๋ยวอาจารย์นิดจะสอนวิธีการทำสมมาตรฝั่งซ้ายให้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาคือโต๊ะเครื่องแป้งมันต้องดีไซน์วิธีการทำคือต้องทำครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ ครึ่งซ้ายครึ่งขวาไม่งั้
เราต้องมีจินตนาการนะครับ
นถ้าน้องวาดสมมติน้องวาดเว้าขวาแล้วน้องไปวาดเว้าซ้ายเนี่ยไอ้เว้าซ้ายกับเว้าขวาโค้งบนโค้งล่างมันจะไม่ตรงกัน
ไปที่ลูกศรสีดำนะครับ
เหล็กครับ
สีเหล็กนะครับลากคุมทั้งหมดนะครับลากคุมทั้งหมด นะเหมือนเดิมนะไปที่เครื่องมือ move เหมือนเดิมนะ ไปที่เครื่องมือ move เหมือนเดิมฟังดีๆเอา เครื่องมือ move มาไว้ที่มุมนะฮะมุมไหนก็ได้นะครับผมมาไว้ที่มุมตรงนี้นะครับกด Ctrl มีเครื่องหมายบวกติดมาใช่ไหมฮะคลิกค้างลากมาได้เลยนะครับโดยให้แนวความสูงความต่ำแนวระนาบเนี่ยให้มันเป็นเส้นสีแดงนะครับมันจะแสดงว่า สูงต่ำตรงกันนะครับแต่ถ้าเกิดมันเยื้องกันปุ๊บมันจะเป็นเม็ดไข่ปลาลักษณะแบบนี้นะฮะ ถ้ามันตรงกันปุ๊บมันจะขึ้นเส้นสีแดงลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยเห็นไหมฮะได้มา2อันแล้ว copy มาได้2อันแล้วเห็นไหม โอเคหลังจากที่เรา copy มาตอนนี้ของนักศึกษาเป็นเส้นสีน้ำเงินแบบนี้อยู่ไหมถ้าไม่เป็น ใช้ลูกศรสีดำลากคุมให้เป็นเส้นสีน้ำเงินก่อนนะให้เป็นเส้นสีน้ำเงินไข่ปลาทั้งหมดก่อนนะ หลังจากนั้นนะฮะ กลับไปที่ลูกศรสีดำนะฮะ กลับไปลูกศรสีดำเอาลูกศรสีดำไปไว้บริเวณตรงงานชิ้นงานของเรานะครับหลังจากนั้นให้เราคลิกขวาไปคำว่า flip along flip along หมายถึงว่ากลับด้านนะครับ เราต้องการกลับแนวแกนสีอะไรให้เราเลือกสีนั้นนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เราต้องการกลับซ้ายกลับขวากลับซ้ายกลับขวาก็คืออะไรสีอะไรฮะตรงนี้ สีแดงถ้าเรากลับบนล่างก็ต้องเป็นสีน้ำเงินนะฮะ กลับฝั่งหน้าเป็นฝั่งหลังต้องเป็นสีเขียวนะครับตอนนี้เราต้องการให้มันกลับอะไรฮะกลับซ้ายกลับขวาใช่ไหมกลับซ้ายกลับขวาเราก็ไปที่ flip along เลือกเป็น red เลือกเป็น red เห็นไหมฮะ พอเรา flip along เสร็จเรียบร้อยปุ๊บตอนนี้มันห่างกันเห็นไหม เราต้องการให้มันชิดกันเราทำยังไงใช้เครื่องมือ move เหมือนเดิมนะฮะเครื่องมือ move เอามาคลิกที่มุมนะฮะคลิกค้างลากเข้ามาเลยนะฮะลากเข้ามาชนกันปั้งหลังจากที่มันชนกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ใช้ยางลบใช้ลูกศรสีดำคลิกพื้นที่เปล่าออกก่อนนะครับออกก่อนแล้วก็ใช้ยางลบ ต้องคลิกออกนะก่อนนะครับให้เส้นสีน้ำเงินออกก่อนก็ใช้ยางลบลบรอยต่อมัน นะฮะลบรอยต่อมันก็อยู่ประมาณอย่างนี้ พอเรา flip along แล้วก็เลือกเป็น red นะครับให้มันกลับซ้ายขวานะครับแล้วก็ เอาลูกศรสีดำลากคุมให้มันขึ้นเป็นเส้นสีฟ้าไข่ปลานะครับใช้เครื่องมือ move คลิกที่มุมลากมาต่อกันเครื่องมือต่อไปนะครับจะมีชื่อคำว่า offset
อยู่ใน push pull นะฮะ push pull กับ follow me ครับ
โอเคเครื่องมือ offset คืออะไรเครื่องมือ offset ก็คือเครื่องมือที่สร้างเส้นซ้อนขึ้นมานะครับ เราต้องการให้ซ้อนเลยต้นฉบับหรือว่าเล็กกว่าต้นฉบับ ได้นะครับดูนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เรา ใช้ลูกศรสีดำเลือกพื้นผิวที่เราต้องการทำ offset ก่อนนะครับยกตัวอย่างผมต้องการทำคิ้วกระจกออกมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยใช้ลูกศรสีดำเลือกพื้นผิวตัวนี้ก่อนอันดับแรกใช้ลูกศรสีดำเลือกพื้นผิวที่เราต้องการทำ offset นะครับหลังจากนั้นให้เราใช้เครื่องมือ offset เนี่ยเอามาคลิกกลางพื้นผิวงานเลยนะครับคลิกค้างไว้ดึงขึ้นมาเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะลักษณะแบบนี้เราต้องการให้ขอบกระจกเนี่ยเลยไปข้างนอกหรือว่าเล็กลงก็แล้วแต่นะครับขนาดก็แล้วแต่นะครับสมมติว่าขอบกระจกผมต้องการขนาดนี้นะผมก็ปล่อย ลักษณะนี้ จากตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ถ้าผมต้องการสร้างลิ้นชักนะครับผมก็ใช้ลูกศรสีดำเลือกพื้นผิวที่เราต้องการทำ offset ก่อน แล้วก็ไปใช้เครื่องมือ offset นะครับมาคลิกตรงกลางคลิกค้างไว้นะครับแล้วเราก็ดึงนะฮะเราต้องการคิดลิ้นชักอันเล็กอันใหญ่แล้วก็ ขยับเอาลักษณะแบบนี้
Offset เนี่ยจะเป็นการทำเส้นซ้อนโดยเป็นเส้นซ้อนที่สมมาตร
เส้นซ้อน
คือถ้าน้องมาวาดเส้นโดยใช้ดินสอเนี่ย วาดเองเนี่ยบางทีด้านนี้โอเค ไปอีกฝั่งหนึ่งมันไม่โอเค มันก็จะคล้ายๆกับพวก flip along อะนะฮะ การทำทีละครึ่งนะเพื่อให้มันเกิดความสมมาตร นะมันจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้นะ offset ก็จะทำขอบ ซึ่งเดี๋ยวไอ้ขอบตรงนี้เองเดี๋ยวจะได้เห็นว่านะมันจะทำให้ชิ้นงานมีมิติมากขึ้นนะฮะ
ของใครได้แล้วให้ใช้เครื่องมือ Orbit นะครับให้ใช้เครื่องมือ Orbit หมุนตะแคงมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ Push Pull นะฮะมาดึงความหนานะครับเราต้องการส่วนไหนหนามาเท่าไหร่แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะฮะ ใช้ push pull ดึงมาได้เลยนะครับ จะดึงอะไรก่อนก็ได้นะฮะใครอยากทำขาโต๊ะก็เหมือนชั่วโมงที่แล้วนะครับถ้าต้องการทำขากลมนะฮะเราก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องมือกลมๆ ลักษณะแบบนี้
พยายามบิดแกนให้ไปอยู่ในแกนที่เราจะทำงานนะให้มุมนั้นมันเป็น มุมที่ เราเห็นชัดมากที่สุดนะ อย่าเอียงจนเกินอย่าเอียงให้มัน ให้รูปสี่เหลี่ยมมันเบี้ยวเกินไปนะ อันนี้ขาโต๊ะนะฮะ โอเค เปลี่ยน material ได้นะฮะเดี๋ยวไอ้เรื่อง material เนี่ยเรา อธิบายครั้งที่แล้วแล้วฮะก็อยู่ทางฝั่งขวามือนะฮะ material จะอยู่ทางฝั่งขวามือเป็น bottom ทางฝั่งขวามือ มีการเพิ่มตัว ลูกบิดมือจับนะฮะง่ายๆก็แค่เขียนวงกลมประทับเข้าไปตรงลิ้นชักนะครับ แล้วก็ดึงมันออกมาแค่นั้นเองอันนี้เป็นลูกบิดอย่างง่ายๆนะ
ตอนนี้เราจะเห็นเส้นอันนี้นะฮะเส้นสีแดงสีเขียวเส้นแกน x แกน y แกน z นะครับถ้าเราต้องการปิดก็ไปที่ view นะครับแล้วก็ไปปิดคำว่า exit ของใครเปิดเงามาแล้วผมขอเสริมนิดนึงใครเปิดเงามาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือเงาจะไม่อยู่ที่ขาเพราะว่าตอนที่เราเริ่มวาดเราเริ่มวาดจากฐานใช่ไหมครับตรงเนี้ยขามันเลยทะลุไปข้างล่างเห็นไหมฮะ เงาไม่ไปอยู่ตรงนี้ ให้ใช้ลูกศรสีดำลากคลุมทั้งหมดนะครับใช้เครื่องมือ move เหมือนเดิมนะครับ เอามาคลิกนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาลักษณะแบบนี้ให้เงามันไปอยู่ตกอยู่ที่ขานะฮะให้เงาอยู่ที่ขา
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนะดูวิธีการ ปิดแกนในฝั่งของ ออนไลน์นะฮะตัว SketchUp ออนไลน์นะครับ วิธีการปิดแกนนะฮะแถบขวามือนะฮะจะเป็นรูปนะฮะรูปแว่น Display นะถ้าเราต้องการมาเปลี่ยน Material นะฮะให้ไปที่รูปกล่องนะมันจะมีขึ้นคำว่า Material อยู่ทางฝั่งขวามือนะฮะเป็นรูปกล่อง กดกล่องนะฮะก็เปลี่ยน Material ได้ตามปกติถ้ากดรูปแว่นนะฮะรูปแว่นจะมีคำว่า X นะครับ X ก็คือแกนปิดแกนเปิดแกนปิดแกนเปิดแกนแค่นั้นเองสไลด์ลงมาด้านล่างหน่อยนึง Shadow off ก็ Shadow on ฮะจะเอาเวลากี่โมงได้หมดเลย ที่เหลืออยู่ที่การ move ฮะ จะเอาวันเดือนปีไหนเป็นเงาเงาหน้าร้อนเงาหน้าหนาวเงาหน้าไหนฮะ ปิดเปิดตรงนี้นะฮะสำหรับออนไลน์นะครับ มี fog ด้วยนะฮะ